สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาอธิบายเรื่องโครงการลูกค้าอนาคตนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ในญี่ปุ่นเนี่ยมีการจัดทำเพื่อที่จะช่วยเหลือธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ครั้งนี้นะครับ โดยที่ให้มีการเกิดเงินหมุนเวียนเกิดขึ้นกับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบนะครับ ดูตามชาร์ตนี้เลยครับ อันนี้ผมดูจากรายการโทรทัศน์ในญี่ปุ่นนะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือนี้เป็นส่วนที่เป็นลูกค้านะครับ อันนี้คือร้านค้าที่เปิดบริการ ส่วนตรงกลางข้างบนเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นตัวกลางนะครับที่มาขายตั๋ว เดี๋ยวจะอธิบาย process ให้ฟังนะ ก็คือเขาบอกว่าปกติเนี่ยคนทั่วไปก็ไปที่ร้านปกติใช่ไหมแต่ตอนนี้ร้านบางร้านก็ถูกปิดไป หรือว่าต้องย่นระยะเวลาการทำงานให้มันสั้นลงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงกลางตรงนี้ก็เลยเกิดขึ้นมานะครับ ระบบที่เกิดขึ้นนี่คือยังไง ก็คือว่าลูกค้าทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็มาซื้อตั๋วผ่านคนกลางคนนี้นะครับ ผ่านคนกลางคนนี้เนาะ พอซื้อตั๋วไปเขาบอกว่าตั๋วใบหนึ่งก็ประมาณ 1,000 เยนถึง 3,000 เยนใช่ไหมซื้อ ticket ไปแล้วก็ได้รับ ticket มาใช่ไหมแล้วก็พอไอ้ตัวกลางคนนี้ได้รับเงินจากลูกค้าแล้วก็โอนเงินให้กับร้านค้านั้นๆ โดยตรงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยตอนนี้บางทีร้านอาจจะปิดนะครับ ร้านอาจจะไม่เหมาะที่จะไปนะตอนนี้ เพราะว่า มีโอกาสที่จะติดโรคได้ต่างๆ นานานะครับ ก็เลยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเอาตั๋วนี้เนี่ยที่เก็บไว้ได้ประมาณ 6 เดือนนะครับ พอ สถานการณ์ดีขึ้น หรือว่าพอสามารถไปได้ปุ๊บเนี่ยก็เอาตั๋วนี้ไปใช้บริการกับร้านค้านั้นได้ นี่ก็คือโครงการลูกค้าในอนาคตที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเพื่อออกมาช่วยเหลือ ร้านต่างๆ ที่อาจจะมีเงินสดหมุนเวียนไม่พอนะครับ นี่คือก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็จะเป็นไอเดียกับคนที่ คิดว่าตอนนี้ธุรกิจเราไม่ค่อยดีแล้วล่ะนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามผมมีไอเดียเสนออันหนึงก็คือว่าผมยังงงๆเรื่องไม่ใช่ไอเดียไม่ใช่เสนอไอเดียต่อยอดไอเดียดีกว่า ก็คือว่าเขาบอกว่าไอ้คนกลางเนี่ยมันมาเพื่อจะมาเก็บเงินก่อนใช่ไหมแล้วก็เอาเงินให้กับร้านค้าโดยตรงพอมีคนกลางปุ๊บเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคนกลางเนี่ยเขาจะมีค่านายหน้าชาร์จอะไรพิเศษหรือเปล่าค่าบริการอะไรเงี้ยนะครับค่าโอนเงินอะไรเงี้ยคงต้องมีแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าร้านค้าหรือธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับมีความน่าเชื่อถือมากพออาจจะใหญ่มากพอ เขาเรียกอะไร มีคนสนับสนุนช่วยเหลือมากพอนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันมี need มีความต้องการจากกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่เป็นลูกค้ามากพอ แล้วก็สามารถทำได้ตรงเลยนะครับ เราก็เป็นคนออกตั๋วนี้โดยตรงให้กับลูกค้า แล้วก็ให้เขาซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ พอสถานการณ์ดีขึ้นก็อาจจะ ให้เป็นส่วนลดพิเศษนะครับ หรือว่าให้บริการพิเศษกับลูกค้าเนี่ยได้นะครับ ในอนาคตเมื่อธุรกิจของเราเปิดได้แล้วตามปกติ นะผมว่าก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจเลยนะครับคราวที่แล้วนี่ก็คือเล่าถึง การช่วยเหลือโรงภาพยนตร์ขนาดกลางและขนาดเล็กในญี่ปุ่นใช่ไหมครับก็คือว่าจะมีกลุ่ม <coughs> ผู้กำกับคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับก็ออกมา ชื่อว่า Mini Theater for Aid นะครับสามารถไป search เป็นภาษาอังกฤษได้นะเขาก็มาบอกว่าจะช่วยเหลือโรงภาพยนตร์ขนาดกลางและขนาดเล็กได้อย่างไรนะครับเขาก็เลยบอกว่าก็ทำวิธีนี้ครับการหาลูกค้าในอนาคตไว้ก่อนก็คือ ให้คนที่อยากจะช่วยเหลือโรงภาพยนตร์หรือวงการภาพยนตร์อะไรเงี้ยนะครับ มาซื้อตั๋วไว้ก่อนพอสถานการณ์ดีขึ้นคนไปดูหนังได้ตามปกติก็ ให้เขาเนี่ยเอาตั๋วนี้ไปใช้อาจจะให้สิทธิพิเศษนะครับอาจจะลดผมไม่แน่ใจแล้วแต่ที่เนาะอาจจะลดราคาครึ่งหนึ่งลด 20% 30% อะไรก็ว่าไปหรือว่าจัดโครงการพิเศษรอบพิเศษสำหรับคนที่เป็นลูกค้าที่มีความจงรักภักดีกับเราโดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเปิดขึ้นได้แล้วก็เชิญเขาไปนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียที่มาเล่าให้ฟังเกิดธุรกิจในไหนประสบปัญหาอยู่นะครับก็อาจจะเอาไอเดียอย่างเงี้ยสำหรับเขาเรียกอะไรอ่ะ พอคนที่ทำธุรกิจมานานใช่ไหมก็จะมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำลูกค้าที่ เห็นใจอยากจะช่วยเหลือธุรกิจเราแต่บางทีก็อาจจะไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไรการเปิดระบบ โครงการลูกค้าในอนาคตนี้ขึ้นมาผมว่ามันก็เป็นส่วนดีที่เป็นทางเลือกให้กับคนที่อยากจะสนับสนุนธุรกิจของเราแต่ว่าณวันนี้อาจจะยังไปใช้บริการไม่ได้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งให้เขาได้มาช่วยธุรกิจของเราเราก็สามารถ ยื่นข้อเสนอ offer ข้อเสนอพิเศษต่างๆให้กับลูกค้าในอนาคตได้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ บางธุรกิจนะครับสำหรับร้านค้าต่างๆที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้สามารถนำไปใช้ได้นะครับ สวัสดีครับ